สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับผมที่เงินในงวดแรกของโครงการเราชนะนะครับก็ได้โอนเข้ามาภายในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปใช้สิทธิ์ให้ดูสดๆที่ร้านค้ากันเลยนะครับไปดูกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะมาใช้สิทธิ์นะครับโครงการเราชนะครั้งแรกนะครับที่ตลาดนัดแถวบ้านผมนั่นเองนะครับผมเป็นตลาดนัดฟาร์มจระเข้นะครับอยู่ที่สมุทรปราการนะครับผมซึ่งร้านค้าหลายๆร้านนะครับภายในตลาดนัดนะครับผมก็ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับผมแล้วก็โครงการเราชนะนะครับซึ่งหลายร้านค้าเนี่ยก็ได้เข้าร่วมแล้วนะครับผมสามารถมาใช้สิทธิ์กันได้เลยนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมจะมาใช้สิทธิ์นะครับในโครงการเราชนะครั้งแรกนะครับและนี่ก็คือร้านค้าเป้าหมายนะครับโอ้โหนี่ครับ เขาเข้าร่วมโครงการเยอะมากๆเลยนะครับผมสามารถมาใช้สิทธิ์ได้นะครับที่ร้านนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับโอ้นี่ครับผม ของซื้อเพียบเลยนะครับมีสัญลักษณ์นะครับเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเราชนะนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินเลือกซื้อก่อนนะครับวันนี้ครับผมมาอยู่กับแม่น้องสติลนะครับ คนเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้ช่วงหัวค่ำนะครับผมวันแรกเลยนะครับวันนี้ เยอะมากนะครับคนครับแต่ละคนก็ต่างยืนถือโทรศัพท์นะครับผมมาใช้สิทธิ์นะครับทั้งคนละครึ่งแล้วก็โครงการเราชนะนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับก็จะใช้สิทธิ์นะครับเดี๋ยวเข้าไปที่แอปเป๋าตังกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะหมุนๆหน่อยนะครับผมวันแรกนะครับคนเข้าเยอะมากนะครับจะเข้ายากหน่อยนะครับผมต้องลุ้นกันด้วยนะครับ อ่าเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวใส่พินก่อนนะครับล็อกอินเข้าแอปเป๋าตังเสร็จแล้วก็โอ้หมุนหมุน อ่าฮะเข้าไปที่ G Wallet นะครับ อ่าไปที่ G Wallet เสร็จแล้วก็ไปที่แท็บเมนูนะครับเราชนะนะครับ กดไปเลยนะครับที่แท็บเมนูเราชนะนะครับ จะหมุนหน่อยนะช่วงนี้คนใช้เยอะมากเลยครับวันแรก อ่าเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เข้ามาที่หน้า สิทธิ์เราชนะนะครับอ่าเงินก็ขึ้นมาแล้วนะครับ สองพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับงวดแรกนะครับเงิน สองพัน มาแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าคิวอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะรอใช้สิทธิ์นะครับตอนนี้ รอจ่ายตังค์นะครับผม ผ่านสแกน QR นะครับ ระหว่างนี้เราก็เปิดมือถือรอไว้เลยนะครับผมเราต้องเข้าระบบอินเทอร์เน็ตอะไรไว้ให้พร้อมเลยนะครับเข้าแอปรอจ่ายตังค์เลยนะครับผม มันจะได้รวดเร็วนะครับเวลาเราไปจ่ายที่เคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารการกินนะครับผมที่ซื้อมานะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นเงินกี่บาทนะครับของที่ซื้อมาวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปที่ คิว อาร์ เลยนะครับกด คิว อาร์ รอเลยนะครับตอนนี้
เราชนะค่ะ
แจ้งร้านนะครับ ว่าจะใช้สิทธิ์โครงการเราชนะนะครับ ตอนนี้ร้านก็กำลังคิดราคารายการต่างๆอยู่ครับผมตอนนี้
ของเราชนะใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ร้านกำลังจะกด คิว อาร์ มาแล้วนะครับ นี่คิดตังค์ครับ แล้วก็สแกนไปนะครับ สแกน คิว อาร์ ของร้านนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ตรวจสอบรายการ
อันนี้เท่าไหร่พลอยร้อยห้าเก้า
อ่า นะครับ ราคาขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เช็คว่าราคาถูกต้องหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราก็กดรหัสพินนะครับ เพื่อยืนยันการชำระเงินนะครับผม
ไปแล้วค่ะ
อ่า ครับ
สุพิศรา
อ่าเรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณครับ
ระบบก็จะบันทึกบิลนะครับผมเข้าไปเก็บไว้ในมือถือของเรานะครับ เดี๋ยวมาเช็คเงินคงเหลือกันนะครับ กดเข้าไปที่แท็บเมนูเราชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่า อ่า นะครับ นี่ก็คือยอดเงินคงเหลือนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับผม ซึ่งก็หักลบจากเมื่อสักครู่นะครับ ที่ผมได้กดชำระไปนะครับ เรียบร้อยนะครับผม อ่า นี่ก็คือวิธีการใช้เงินนะครับ ในโครงการเราชนะง่ายๆนะครับ